สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ปาฏิหาริย์สามีป่วยมะเร็งระยะสุดท้าย คอหวยจับตาดูนิ้ว นาคน้อย รำถวายแก้บน มาแก้บนตามนัด บนไว้ให้สามีหายป่วย เป็นมะเร็งระยะสุดท้าย คอหวยไม่พลาดจับตาดูนิ้ว นาคน้อย คำชะโนด รำถวาย ผู้สื่อข่าวรายงานว่า วันนี้ 13 พฤศจิกายน ได้เดินทางไปที่บริเวณศาลเก่า ดั้งเดิมของพ่อปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปทุมมา พญานาคราช แห่งวังนาคิน ที่มีคนเชื่อศรัทธาเป็นจำนวนมาก มาขอโชคขอลาภขอให้หายจากโรคภัย ก็มีมาเป็นความเชื่อของแต่ละบุคคลสำหรับศาลเก่าพ่อปู่แม่ย่า ถือว่าเป็นศาลดั้งเดิมของพี่น้องชาวตำบลวังทอง ปัจจุบันแยกเป็นตำบลบ้านม่วง อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี ที่ชาวบ้านเชื่อศรัทธามากราบไหว้ไม่ขาด ศาลเก่าอยู่ห่างจากเกาะคำชะโนดไม่มากนัก โดยวันนี้ที่ศาลเก่าคึกคักมาก มีความเชื่อศรัทธาเดินทางมาจากอำเภอพบพระจังหวัดตาก เพื่อเดินทางมาตั้งโต๊ะขนาดใหญ่ บวงสรวงแก้บนที่ได้บนไว้กับพ่อปู่แม่ย่าแล้วสำเร็จ พร้อมกับได้นำพระนาคปกและรูปองค์ปู่องค์ย่ามาไว้ที่ศาลเก่า ให้คนที่มาได้กราบไหว้กัน นางสุกัญญาพร้อมด้วยสามีที่ป่วยเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย แล้วหายบอกว่า เคยเดินทางมาไหว้พ่อปู่แม่ย่า ขอให้สามีที่ป่วยเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย และก็หายจริง พร้อมกับหน้าที่การงานก็เจริญรุ่งเรือง และโชคดีเป็นประจำ จึงได้เดินทางมาจากจังหวัดตากพร้อมญาติๆมาบวงสรวงแก้บน ด้วยโต๊ะใหญ่และถวายนางรำด้วย นาคน้อยคำชะโนด สำหรับคนที่ชอบเสี่ยงโชคไม่พลาดจับตาดูช่วงที่นาคน้อยรำถวายปู่ย่า ที่ไหนต้องดูการชูนิ้วมือว่างวดนี้จะตีเป็นเลขในใจอะไร บางคนเห็นนาคน้อยชูนิ้วมือขึ้นมา5นิ้ว ก่อนจะต่อด้วยกำมือทั้ง5นิ้ว และต่อด้วยชู3นิ้ว คนชอบตัวเลขตีเป็นเลขทันที 503 ตามสายตาคนมองแต่ละคนเห็นไม่เหมือนกัน ส่วนคนตีไม่อยากเป็นตัวเลขให้ลำบาก เพราะมีการส่องไปที่การจุดธูปเสี่ยงโชค ในพิธีบวงสรวงเป็นเลข 517 ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสนุก .com ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ